สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็หลักๆเน้นรับซื้อเหรียญตามรายการนะครับ ที่ทางช่องทำคลิป มีเหรียญแบบที่ทางช่องผมรับซื้อส่งรูปมาได้นะครับ ซื้อจริงติดต่อได้ ส่งมาขายได้จริงนะครับ ก็วันนี้มีส่งมาขายหนึ่งกล่องนะครับ นี่หนึ่งนี่นะครับ <coughs> หลักร้อยครับไม่เยอะนะครับ อันนี้หลักร้อยนะครับ ส่งมาจากจังหวัดสกลนคร หลักร้อยแต่ว่าติดต่อได้ส่งมาขายได้จริงนะครับ ช่องที่รับซื้อหลักหมื่นหลักแสน ติดต่อไม่ได้ขายไม่ได้นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับว่าจะลองหาเหรียญหลักร้อยมาขายดูหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมา <coughs> มาแกะกล่องกันดูเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแกะกล่องที่สองแล้วกัน เดี๋ยวให้ดูอันนี้ผมซื้อมานะครับ อีกกล่องหนึ่งกล่องนี้ผมซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ มี <coughs> มีพ่อค้าท่านหนึ่งขายนะครับ ก็พอดีผมเปิดเจอพอดีนะครับ ก็เลยเออราคาไม่สูงก็เลยซื้อมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าซื้อเหรียญอะไรมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเหรียญที่ซื้อมาก่อน เดี๋ยวแกะกล่องที่ส่งมาขายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับ ดูคลิปช่องไหนส่งไปขายช่องนั้นได้เลยนะครับ ช่องไม่ว่าจะเป็นช่อง อะไร <laughs> ก็แล้วแต่นะครับ ช่องผู้รู้ ช่องนักวิชาการ ช่องให้ความรู้ แต่ละช่องไม่เหมือนกันนะครับ ผมรับซื้อแบบที่ผมทำคลิปเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้คือ อันนี้คือซื้อมานะครับ จากกลุ่มซื้อขาย พอดีน้องเขาลงขายนะครับ อันนี้ก็พ่อค้ารายใหญ่นะครับ พ่อค้ารายใหญ่ลงขายในกลุ่มนะครับ นี่ เหรียญหมุนเวียนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นที่คั่นหนังสือนะครับ ที่คั่นหนังสือของ <coughs> เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ เป็นชุดที่คั่นหนังสือนะครับ เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับ นี่นะครับ ปีสิบบาท ปีห้าเก้า ห้าเก้า สองบาท อ่า หนึ่งบาท แล้วก็ ยี่สิบห้าสตางค์ ห้าสิบสตางค์นะครับ อันนี้คือจะจะไม่ไม่ไม่ใช่แผงนะครับ แผงแผงจะมีครบนะครับ ถ้าเป็นแผงหมุนเวียนก็คือ อ่าแบบเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นแผงหมุนเวียนแบบเนี้ย จะมีเหรียญหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์ด้วยนะครับ อันนี้ผมซื้อมาไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวดูได้เท่าไหร่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด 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 เหรียญนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ชุดนะครับ เป็นที่คั่นหนังสือนะครับ อันนี้จะเรียกว่าที่คั่นหนังสือนะครับ ออกโดย กรมธนารักษ์นะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือได้มาอันนี้ซื้อมานะครับช่องผมอ่ะจะชัดเจนนะครับซื้อมาก็จะบอกว่าซื้อมานะครับจะไม่จะไม่บอกว่าส่งมาขายนะครับไม่เหมือนบางท่านที่บอกว่า ไม่เหมือนบางช่องที่บอกว่าซื้อมาแล้วบอกว่าส่งมาขายอะไรแบบนั้นก็คือมันก็เป็นเทคนิคของแต่ละช่องนะครับแต่ก็คือผมก็ ไม่นิยมเทคนิคแบบนั้นนะครับถ้าเกิดว่าซื้อก็คือซื้อนะครับ ส่งมาขายก็คือส่งมาขายนะครับ อันนี้คือซื้อมานะครับ นี่ที่คั่นหนังสือนะครับปีห้าเก้าก็ ผมไม่แน่ใจว่าออกจากกรมเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ซื้อมาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็จะไปแบ่งปันในช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับแล้วก็มาดูกล่องนี้นะครับ <coughs> อันนี้ส่งมาขายนะครับจากสกลนครเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็แกะได้เลยเพราะว่าติดไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าได้เหรียญอะไรมานะครับ ก็หลักร้อยนะครับหลักร้อยนะครับไม่ไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสน <laughs> หลักร้อยนะครับซื้อน้อยๆแต่ซื้อจริงนะครับอ่าอันนี้เป็น เลขที่บัญชีนะครับ อ๋อใส่ในกล่องอันนี้มานะครับแต่ว่า หลุดออกมานะครับ นี่นะครับมีอะไรอีกบ้าง น่าจะแพ็คใส่กล่องมาแล้วก็หลุดออกมานี่นะครับมีสองเหรียญนะครับส่งมาสิบห้าบาทนะครับอ๋อสิบห้า อ่าใช่สิบห้าบาทนะครับในนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ <coughs> นี่นะครับเดี๋ยวโอนกรุงไทยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่านี่ แบบนี้ก็ขายได้นะครับเก่าๆแบบนี้เพื่อนๆดูนะครับ <coughs> เก่าๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ชัดไหมครับ นี่ เก่าๆนะครับเก่าๆดำๆแบบนี้นะครับเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าเกิดว่า เป็นสภาพปกตินะครับ <coughs> สภาพปกติ ซื้อสี่ร้อยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเก่าๆแบบเนี้ยนะครับ เก่าๆดำๆแบบเนี้ยนะครับ เหรียญที่แบบไม่มีใครอยากเก็บนะครับเหรียญเหมือนกับ อยากจะใช้ออกไปเร็วๆอ่ะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสังเกตดูนะครับถ้าเป็นปีพศแบบนี้ขายได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ไม่แบบไม่เก่าไม่บินไม่ดำอ่ะธรรมดาพื้นๆอ่ะผมซื้อเหรียญละสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือซื้อตามสภาพนะครับ นี่นะครับแต่ก็คือถ้า ใครที่พอใจในราคาอยากจะส่งมาขายเหมือนกับคุณพี่ท่านนี้ก็ส่งมาขายได้นะครับเนี่ยสองเหรียญนะครับส่งมาแค่สิบห้าบาทเองนะครับรับเงินไปหลักร้อยนะครับหลายร้อยนะครับเนี่ย สี่หนึ่งนะครับสี่หนึ่งกับสี่หก นี่นะครับเหรียญง่ายๆนะครับ <coughs> พบเจอได้จริงในระบบหมุนเวียนแล้วก็ที่สำคัญก็คือช่องผมรับซื้อจริง ติดต่อได้นะครับซื้อจริงติดต่อได้นะครับหลายๆท่าน ถามบ่อยเหมือนกันนะครับคอมเมนต์ถามว่าซื้อจริงไหมซื้อจริงไหมนะครับผมจะไม่ตอบและคอมเมนต์แบบนั้นนะครับผมอาจจะไปจุดใต้คอมเมนต์เพื่อให้การแจ้งเตือนมันหายไปนะครับก็คือ ทุกคอมเมนต์อ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ขัดต่อกฎชุมชนหรือว่าคอมเมนต์ที่แบบปกติอ่ะคือผมจะมองเห็นแล้วผมจะไปตอบคอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์นะครับยกเว้น <coughs> คอมเมนต์ที่ผม ไม่ได้รับแจ้งเตือนหรือว่ามันไม่โชว์ระบบของ YouTube ไม่โชว์ขึ้นมานะครับอันนั้นคือผมมองไม่เห็นผมก็ไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์นะครับแต่ว่าสำหรับท่านที่ไปตอบไปคอมเมนต์ใต้คลิปของผมอ่ะคอมเมนต์แล้วกลับไปอ่านสักนิดนึงนะครับ กลับมาอ่านสักนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเสียสละเวลาไปตอบแล้วนะครับเหมือนกับท่านสละเวลาที่มาคอมเมนต์วิจารณ์ผมนะครับ <laughs> ก็ก็ก็กลับมาอ่านสักนิดนึงนะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือท่านที่บอกว่าซื้อจริงไหมซื้อจริงไหมผมก็ นะครับเข้ามาดูคลิปดีกว่านะครับแล้วก็ที่ถามว่า ติดต่อยังไงติดต่อยังไงนะครับทุกคลิปของผมผมมีช่องทางติดต่อไว้ให้ชัดเจนติดต่อได้นะครับไม่ได้ว่าให้ ช่องทางการติดต่อแบบหลอกๆนะครับไม่ใช่หลอกให้แต่ว่าติดต่อไม่ได้ไม่ใช่ช่องผมนะครับ คือผมอ่ะ จะพยายามตอบกลับนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือส่งมาขายจากจังหวัดสกลนครเนี่ย มีส่งมาขายจริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสนแต่ก็คือซื้อจริงติดต่อได้นะครับหลักร้อยแบบเนี้ย ซื้อได้ทุกวันนะครับซื้อได้ทุกวันเลยนะครับก็ส่งมาขายได้จริงนะครับเปลี่ยนเป็นเงินเพิ่มรายได้ได้จริงๆนะครับลองรับชมแล้วก็ลองติดตามดูนะครับสำหรับช่อง SaranromCoinChannel นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นี่นะครับเก่าๆก็รับซื้อนะครับนี่แบบนี้นะครับอย่าเอาไปใช้นะครับปีสี่หกแบบนี้นะครับ เนี่ยเก่าๆดำๆแบบนี้ขายได้ตั้งหลายร้อยนะครับ นี่นะครับถ้าใครอยากขายก็ทักมานะครับถ้าใครไม่อยากขายก็ก็ส่งไปช่องอื่นๆนะครับลองส่งไปดูว่าการตอบกลับราคาเป็นยังไงนะครับก็ลองส่งดูหลายๆช่องนะครับท่านจะได้รู้นะครับว่าช่องไหนตั้งใจซื้อจริงช่องไหนตั้งใจทำคลิปหลอกนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ